หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
ผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่ง
สุดยอดเลย
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำ
ปื๊ดของแท้
สอง
<laughs> สองรอบเลยดิ เบิ่งพี่น้อง
แล้วเราผู้ใหญ่ประภาสได้บัตร
ปาดบ่ สิ้น
ใหม่ๆเลยบ่
ใหม่ๆเลยไหม
ใหม่ๆครับ
อาหารสิงโต อาหารสิงโตต้อนรับ
อาหารสิงโต อันนี้มีแต่เนื้อบ่ครับ
ครับ
แล้วมีคนมักม่วน
พ่อผู้ใหญ่เราบ่กินเนื้อเด้นะ <laughs> มีหมูบ่บ้านเฮาบ่นี่
กินแต่เนื้อทั้งนี้
เบิดเลยผู้บ่กินเนื้อบัดนี้เอ้า
ผู้ใดล่ะบ่กินเนื้อ
คุณเด้อผู้ใหญ่
เอ้ย
คือ
แต่เนื้อมาบัด
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
กลืนน้ำลายตามเด้อ
เบิ่งกันเดี๋ยวเบิ่งกับฮู้นะครับ
พ่อผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดบ่กินเนื้อเด้อบัดนี้
เออเฮ็ดแจ่วบ่ตัว
งาน
เฮ็ดแจ่วมาข่อยสิซอย
ปาด
เดี๋ยวบ่ทันได้เว้าดอกครับ ให้เพิ่นกินก่อน
น้ำลายแตกเลย
ซุ่มต้มนี่ได้บัดนี้
ต้มก็ซอยต้มตัว
โอ้ยสุดยอดครับ
แต่ว่าซอยต้มก่อน
มาข่อยซอย เจ้าไปเฮ็ดแจ่ว
ของแท้
ก่อนกินซอยจุ๊ลืมเอ็มร้อยเปิดฝาก่อนมาพุ่นนะ เออว่าดี
ก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
ไปเอาในตู้มันบอกไปเอาไล่เอ็มร้อยเปิดฝาน่ะ
นี่ครับ
อย่าดองในตู้เด้
สุดยอด สุดยอดครับ
เอ้า
จวดเลยครับ ของแท้เลย
พุ้นละครับ ข้างในพุ้นละ
โอ้ย
ไปแล้ว
พ่อผู้ใหญ่รถต้อนรับแต่เมื่อคืนบ่ได้มา จัดอีกรอบหนึ่งตัวนี้
ใช่ เบอร์รถกำนันบอลมากกะสร้าง อ้อ ตายเฮีย เฮียเอาคือเก่าเหรอ เออ เสียดาย
บ้านเฮาจักหลังคาครับ
แต่หลังคา
มีจักหมู่
สามหมู่
สามหมู่บ่ อ๋อครับ
400 500 ฮอดบ่
ประมาณนี้นะครับ
ครับ 400-500
500 นะ
มาในตู้
อาหารสิงโต
ต้องสิไปพาดทางปุ่น
เขตรอยต่ออุดรหนองคาย นะครับ บ้าน
ขี้เพี้ย
สถานที่ตรงนี้นะครับ มาที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบรรยากาศ ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณความรักความเมตตาความรักความแพงนะครับ
แก้วก็บ่เฮ็ดมาเนาะ
อันนี้จุบ่ครับ
ก็คงเสียลาจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ครับพอกันในรายการครับโชคดี
อันนี้จุครับ
เออสุดยอดเลยครับ
มีชัยตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ลงไหลนะครับ จดจด
พ่อเราจุค่อย
ต้นหอมมันงามแท้
พักควบงามครับอากาศหนาว
เนาะ แสดงว่าดินแถวนี้งาม
พักกัน มาจากตลาดห้องพ่องอุดร
อืม
แล้วแถวนี้ก็ควบไง
ครับ
ควบหลาวควบหลาย
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันซื้อมาจากห้องพ่อง
ท่านผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง เนี่ยครับ
โอ้ผมพลาดก็ดีแล้วเจ้า
บรรยากาศครับ บ้านคอกช้าง บ้านคอกช้างครับนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ เนี่ยครับที่ทำการ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ผู้ใหญ่สังวานพิมพาพร ตำบลคอกช้าง อำเภอคอก อำเภอสระไคร จังหวัดหนองคาย
ตัวแนวใส่ก้อยตัว ไปบ่หลายดอก
บรรยากาศครับ
กินเนื้อบ่ได้เด้ กินเนื้อบ่ได้
มี3หมู่บ้าน เกือบ500หลังคาเรือนครับ มาให้เบิ่ง ใบอ่อนครับให้เบิ่งใบอ่อนครับ เนี่ยครับ ใส่ต้มไก่แล้ว ต้มเนื้อครับนี่ ยอดเลยครับ
แก้วมานะตัว
โอ้มีดก็ได้
แต่พอ ลงมือเองนี่ตัวนี้ <laughs> ลงมือเองตัวนี้
ได้กินปะ
ของแท้ของแท้
เพชรลำเพลิน
<laughs>
เพชรลำเพลิน ตั้งได้จักปีละเพชรลำเพลินนี่
2 ปีแล้วครับ
2 ปีนี่บ่
สิเข้าปีที่3แล้วครับ
บ่
ซีซั่น3ครับปีนี้ เคยได้ยินบ่พ่อ เอ้าแม่สวัสดีครับ
เคยได้ยินอยู่
มาย่ายมา
ครับ
หมอลำบ่
ครับแม่
หมอลำผมมานั่น
โอ้ย
เขาบ่ได้มาเป็นหมอลำเด้อเขาเป็นคนเฮ็ดแนวกิน
หมูติพ่อ
จ้าจ้าดีแล้วดีแล้ว
โอ้เนื้อติ
แล้วนะเขาก็แล้วแล้วบ่ลูก
แล้วครับ ถามผมบอกว่าถามหมอลำเพิ่น
หมอลำโอ้นั่นผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านก็แล้วกันบ่
แล้วแล้ว
หมอลำบ่ได้เฮ็ดนาครับแม่
โอ้หมอลำเลยนะ อ่า
หมอลำเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา
อ๋ออันนี้เนื้อติครับ เนื้อหรือหมู
อัน
เนื้อครับเครื่อง
เนื้
บ่
ต้มมัน
องัว
อ๋อ
เนื้อต้มมัน
อ๋อเนี่ยเขาเอา มาเป็นนั่น
เชียงเส้นมาคนเชียงใหญ่บ่อึดบ่จับ
เอ๊ะเนื้อสด
โอ้ยโอ้ยยัดเดี่ยวยังไงน่ะ
อัน ผู้ใหญ่บ้านจะเสาเฮ็ดคลิปแล้วบ่ ก็คือเคยบ่เห็นกันแล้วเฮ็ดนี่นะ
เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
นี่ตะกี้เห็นดีอยู่บ่เห็น
ไปยึดสองสามเทื่อน่ะยาย
มา
ฟังข่าวแล้วมันบ่เป็นไปได้บ่ได้เศร้า
มันสิได้บ่จะบ่เล่นเขาบ่มัน
บ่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  ตวง
บ่พอ60,000 นาที
เขาจ่ายแต่ที่แรกบัดนี้เขาลอยคนไป เบิ่งไอ้เลี้ยวเขาซื่อ
เดี๋ยวเขารู้จักแล้วเพื่อนเขากำลังมันจบ60,000แต่เมื่อวานนี่
พกได้ก็บ่ได้ดอก
คลิปเลี้ยวดิครับ
จ้ามันหกจบ60,000เมื่อวานนี่
โอ้โห
บ่ได้ดอก เขาตัวไปเบิ่งที่แรกก็คือเขาเอาเงินมาให้เราคนนี้ไปฟังข่าวแล้วมันบ่ได้
เออราคาเบิ่งขันได้บ่ได้ก็สิบอกดอก
เออสุดยอดสุดยอด
ตะกี้ตะกี้มันมีแต่เล่น
พระเจ้า
TikTok นะอันนี้พวกเดียว
เออ TikTok มันได้เงินดีอยู่
อืม
บ่ไอ้พวกเดียวนี่มันก็เลยสวย
อืม
มันเป็นค่ายโทรศัพท์อีกค่ายนึงสินะ
อืมมันเป็นคนละค่ายของ
แล้วนี่เขาก็เลยตัวไอ้คนไปเบิ่งเขาจักหน่อย
ของจีน TikTok น่ะ
ตัวไอ้คนไปเล่นแล้วก็เขาก็ให้เงินที่แรกแล้วเขาก็เศร้าให้แล้ว
อันนี้เสือไหมครับ มีทั้งจุมีทั้งก้อยมีทั้งต้มครับ
อ่ามีทุกอย่าง
มีสุอย่าง
อืม
พูดเบี้ยวย่าย
<laughs>
ให้มานาแต่เช้า
คุณแม่ก็เฮ็ดคลิปเรียวบ่ครับ
ปาดนี่แล้วเบี้ยวแล้ว
โอ้ มันธรรมดาเลย คนเบิ่งหลายบ่ครับ
อ๋อ แม่ก็ได้ 5,000 แบบนี้แหละคนเบิ่งน่ะ
โอ้ บ่ธรรมดา
วินาทีก็ได้ 3,000 แล้วดิ
โอ้
6,000 ได้ 3,000
ไปให้ไปหน้าก็เฮ็ดคลิปเรียวว่าติ เอ้า สวัสดีครับ ครับ
มาเด้อ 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 มาเด้อ
แล้วให้แม่เลี้ยงอยู่
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่เอิ้นเนาะ โอ้ย จะเป็นแนว
โอ้ แม่เราเฮ็ดคลิปเรียวครับ คนติดตาม 5,000 พุ่นว่า สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
วันละพอได้จัดการอันนี้แน่
แรงเบาไปบริวาร จ้างแล้วเป็น
ผู้แทนบ่
จ้างที่อยู่หมู่พ่อแล้วถึงนะ
เมนู
ทั้งหยอดเต็มๆ อยู่หา
จุจุครับพี่น้อง อาหารสิงโต
อ้อมไปใส่
ทีมงานผู้นำครับ ก่อนสิเฮ็ดสัญญาครับ ใบอ่อน โอ้ย สอนเลยครับ
งานบวช งานบวชบ่ตัว
เออ งานบวชอยู่นี่ งานบวชใช้หน่อย
ผู้ใดบวช
ใช้หน่อย
ฮะ
ใช้หน่อย
ใช้หน่อยไป
ว่ามันสิไปรับงาน
เต็มเห็นไหม ตู้เต็มใช้หน่อยตู้เต็ม
โอ้
แล้วก็บักยังไงฮะ บักลุย บักลุย ลูกเมียน้ำ
พ่อบ่ได้ก้อย ซอยบ่ถูกบ่ นี่จุเลย กำนันได้บ่นี่
กำนันกำลังสิมาน้ำก้น
นี่ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
บ่
กับภารกิจ
สิมาตื่มเรื่อย
มาทำสัญญาอยู่ที่บ้านคอกช้าง
เรื่อยๆ อยู่ดอกคนเท่านั้น
ตำบลคอกช้าง
นี่เราซื้อมา
อำเภอสระไคร จังหวัดหนองคายครับ ออกจากอุดรมา 30 กิโลครับ ครับ กับภารกิจตามหาเจ้าภาพ พอมาฮอดเจ้าภาพก็
สิเป็นงูสิงสุด
ขางัวถ่าเลยครับ สุดยอดดีๆ ครับ ท่านผู้ใหญ่สังวาลย์ พิมพาพร ผู้ใหญ่หมู่ 1 ครับ พร้อมด้วยทีมงานบ้าน มีสามหมู่ครับ สามผู้ใหญ่บ้านครับ ประมาณ
ขอบพระคุณหลายๆ
เกือบ 500 หลังคาเรือนครับ ขอบคุณเจ้าภาพครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ ผ่านช่องวิทูรสายจวดเพชรลำเพลินนำเด้อครับเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์นำแน่ครับ คลิปนี้เบิ่งแล้วขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ
ก็จะว่า โอ๊ย อาจารย์